ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับวัน เสาร์นะครับ เกมก็จะอัปเดตนะครับ แล้วเขาจะเอา ไอ้นี่ มานี่นะครับ เจสันออกนะครับ ผมจะมาเล่นเจสันเพื่อเป็นการจากลานะครับ เจสันนะมันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะครับถ้าเราเล่นดีๆแล้ว Invisible ไม่เห็นแน่เลย Invisible ได้แค่เศษพลัง โอ้ยไม่กระดูกคนละเบอร์เลยกระดูกคนละเบอร์เต็ม ตรงไหน นี่ Invisible เก๋ปะเนี่ย ใส่เซล I need to change it ผมว่า มันบั๊กด้วย เนี่ยมันเอฟเฟกต์มันดู จางๆคือแบบโนรีมันแบบมันงงมากเลยอะตอนเล่นอะ ใส่เซล I need to change it. Make them invisible. Make them sky invisible. ผมไม่ได้เล่นเก่งมากนะ กากจัง ถามอะ เนี่ยมาร์ค พ่อหนุ่มมาร์คเจสันเรา จะหนีเจสันวอลฮีไม่ได้หรอก <laughs> ได้เจอนะพ่อหนุ่ม Invisible Mark อ้าย Invisible จริงป่ะเนี่ย โดนเต็มๆนะ ซามูไรเหรอ เบอร์กึมซามูไรเหรอ ตาย เอาจริงดิ มีสตูคนหนึ่งนะที่แบบ ผมกลัวเขามากเลย ฮาร์บอะ หนีไปไหนละจ๊ะ หนีไปไหนไม่รอดหรอก เฮ้ย hitbox hitbox ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไป ไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามเธอไปดูกี้ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก เห็น บักเกตแล้วบักเกตบักเกต Your power will change nothing. พลังของคุณมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก โดน รวมพลังกัน แค่อุ่นเครื่อง โม้ไปเรื่อย แค่อุ่นเครื่องเหมือนม้าที่ติดคุกเฉยๆนะพี่ เป็นไงอุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง ก็แค่นี้แหละครับคลิป บาย